แต่เวลานี้ก็ สูญไปจากแผ่นดินเราแล้วแต่ถ้าอยู่ใน ต่างชาติเนี่ยบุคคลเหล่านี้ เขาคง เอาปิดทองไว้หมดแล้ว แต่อยู่เมืองเราก็ละลายไปกับ ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะหายไปหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรเหลือแต่ ผลงานให้ลูกศิษย์ เอามาใช้กัน ใช้กันไม่รู้จักหมดเพราะว่าท่าน ผลิตไว้ให้เราเยอะ เนี่ยแค่นี้ครับ
พอดีมีเรื่องลักษณะอย่างนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของปฏิภาณเกี่ยวกับเรื่องของภูมิปัญญาเนี่ยนะครับ ได้เห็นท่านเลขาของมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะซึ่งต้องบอกว่ามีส่วน
อ่า
พูดพาดพิงถึง
อ่า
สายของท่านอยู่บ่อยๆก็คือของคุณครูหลวงประดิษฐ์นะครับขอเรียนเชิญอาจารย์มารินีนิดหนึ่งนะครับคือโดยเฉพาะยิ่งได้เคยทราบ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของการที่ได้ปฏิภาณ ไม่บอกเพลงล่วงหน้ากันแล้วก็หาทางแก้เพลงกันนะครับถึงขนาดที่ว่ามีการลงโทษไปลงโทษกันด้วยซ้ำไปนะครับในจุดนี้พอจะมีอะไรเล่าเพิ่มเติมกันได้ไหมครับ นะครับ
คุณพัฒนาหมายถึงตอนไหนคะมันหลายตอน
หลายตอน
ก็ จะเล่าถึงว่าปฏิภาณของ ครูนะคะครูดนตรีในสมัยก่อนอย่างที่คุณวรพิษว่าเนี่ยเรียนว่าจริง คือ คือท่านฝึกมาจนทั้งตกผลึกนะคะคุณแม่เรียนใช้คำว่าเข้ากระดูกดำ นะคะไม่ว่าเรียนอะไรฝึกอะไรเนี่ย ถ้าลึกไปท่านถึงกระดูกดำแล้วแล้วก็เนี่ยนะคะก็จะไม่ไม่ลืมนะแล้วก็อะไรที่ฝึกไว้นานๆเนี่ย มันก็จะออกมาเองโดยไม่ต้องไม่ต้องคิดพูดง่ายๆเพราะนั้นหลายครั้งที่ ที่เล่าให้ฟังว่าท่านครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะเนี่ยถูกลองภูมิ นะก็ยังมีอยู่เพลงหนึ่งที่วังของกรมหลวงชุมพรเนี่ย กรมหลวงชุมพรท่านเป็นลูกเขยของวังบุรพานะคะเพราะนั้นก็ในการ ในการที่จะลองเพลงสมัยก่อนเนี่ย นักร้องเนี่ยเขาจะขึ้นเพลง แล้วก็ จะดูซิวงนี้รับได้หรือเปล่า มีการเล่นอย่างนี้เขาเรียกว่าเล่นลองภูมิหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีใช้เนื้อเพลงนี้แต่ใช้ทำนองเพลงนั้น ถ้าเผื่อ นักดนตรีจำแต่เนื้อร้องว่าเนื้อร้องนี้ต้องเพลงนี้แล้วขึ้นแล้วก็ผิดนะคะอย่างนั้นก็ถือว่าแพ้นะแพ้กันอยู่ในทีทีนี้วงวังบุรพาเนี่ยก็ถูกลองภูมิอยู่เรื่อยๆ นะคะก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่วังของกรมหลวงชุมพรนะคะท่านก็ให้ขุนขุนรวยเป็นนักร้องชื่อขุนรวยเวลาท่านเสด็จไปตามจังหวัดต่างๆท่านก็จะไปเอาเพลงตามที่ต่างๆเนี่ยมาลองภูมิวังบุรพาเรื่อยนะคะก็ท่านก็เอาเพลงคุณลุงคุณป้า นะคะคุณลุงคุณป้าอันนี้ คุณพระพรหมปรีชากลิ่นจันเรืองซึ่งอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยนะเล่าให้ลูกชายคือคุณอดิเรกจันเรืองฟังแล้วเขากลับมาเล่าให้นั้นฟังอีกทีว่า คุณพ่อเขาเล่าให้ฟังว่าพอขึ้นเพลงปั๊บ จังหวังสอน ชะงักเลยนะคะเพราะเพลงนี้ไม่เคยได้ยิน จังหวะสอนก็รักแล้วก็ ฟังนะคะ เพลงปกติจะมีแปดจังหวะใช่ไหมคะประโยคถามสี่ประโยคตอบสี่ แต่เพลงนี้มีสิบจังหวะ ห้าถามห้าตอบห้า จังหวะสอนก็ใช้ปฏิภาณในการที่ว่านับจังหวะนะคะ ทั้งหมดสิบ แล้วก็ลงเสียงไหนท่านก็ ท่านเคยคิดเลขเลขจังหวะกลอนของเพลงเนี่ย ลงเสียงไหนต้องขึ้นเสียงนั้นต้องพูดง่ายๆพอเขาร้องเสร็จปั๊บรับต้องรับตามนั้นเหมือนอย่างอ่านกลอน อ่านกลอนสิบจังหวะสิบคำแล้วก็จะต้องพูดอย่างนั้น ท่านก็ขึ้น ปรากฏว่าทั้งวงก็มีระนาด รางเดียวนอกนั้นก็จะจังหวะเพราะว่าวงนี้วังบุรพาไม่เคยต่อไม่รู้เลยเพลงเป็นยังไงนะก็ก็เล่นไปจนกระทั่งครบสิบคือว่าตอบโจทย์ได้ถูกแต่ก็กระพร่องกระแพร่ง กรมหลวงชุมพรก็จะปรับให้แพ้แต่สมเด็จวังบุรพารับสั่งบอกว่าก็เพลงตั้งสิบจังหวะแล้วก็ตอบได้จนครบอ่ะ นะคือยอมรับว่าวงนี้ไม่ได้เพลงแต่ว่าตอบ ด้วยความที่ตกผลึกในเรื่องทำนองเพลงแล้วก็มีปฏิภาณเนี่ยท่านก็รับได้ เสร็จแล้วก็จังวังสอนก็ไปขอจดโน้ตต่อเพลงจากจากขุนรวย อันนี้ก็เอามามาทำเป็นเพลงเถา เป็นเพลงเถาเอาเนื้อตอนเจ้าพระยาจักรี ขอดูตัว พม่าขออะไรนะฮะ
แซมซี่
แซบนกี้ขอดูตัวเจ้าพระยาจักรีเป็นเพลงเถาเพลงนี้นี่คือที่มาของปฏิภาณและความฝึกที่ตกผลึกอย่างที่คุณบรรพิตว่าค่ะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์มาลีครับ โยนกลับเข้ามาที่อาจารย์มานพ
ตอนนิดนะฮะเมื่อกี้นี้ที่พูดเนี่ย เราอัดทั้งสองเพลงถ้าไปกดตรงนู้นเนี่ยจะมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งที่เป็นที่ทหารเรือเขาใช้ร้องกันมาจากเพลงอาแซวุ่นกี้สองชั้นเนี่ยนะฮะและอาแซวุ่นกี้ตัวจริงก็จะอยู่ในอยู่ในหมวดของคุณฉันทิตกระแสสินซึ่งเป็นผู้ประพันธ์เนื้อร้องนะฮะงั้นเพลงที่ ที่พูดถึงเนี่ยเราจะอยู่ในนั้นหลายๆเพลงอยู่แล้วนะฮะ พยายามจะเอามาใส่ให้ได้ครบนะฮะในในหมวดนี้ในตอนที่เป็นของ กรมหลวงชุมพรจะเป็นดนตรีสากลนะฮะเพราะว่าท่านเอามาใช้เป็นเพลงมาร์ชของทหารเรือที่ใช้ร้องว่าเกิดมาทั้งที พอดีผมไม่ได้ร้องเพลงนี้กับเขาด้วยนะจำเนื้อร้องไม่ค่อยได้ แต่ว่าสนุกดีฮะ
คราวนี้พอเข้าช่วงนะครับเมื่อกี้เราเข้ามาสองช่วง ช่วงสามเนี่ยคือช่วงสมัยรัชกาลที่หก เจ็ด แปด
หกเจ็ดแปดนะฮะ
นะครับช่วงนี้มีอะไรเกิดขึ้นที่มีลักษณะดนตรีที่พิเศษกับสังคมบ้านเราหรือว่าสังคมไปมีผลอะไรกับดนตรีในยุคนี้บ้างครับ
ถ้าเป็นถ้าเราพูดถึงสังคมตอนนั้น สงครามโลกครั้งที่หนึ่งใช่ไหมฮะเศรษฐกิจตกต่ำเราปรับดุลเนี่ยเราต้องใช้คนมาช่วยเยอะกรมสมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์มาเป็นคนปรับดุล ของประเทศให้สามารถปรับรายรับรายจ่ายจนกระทั่งมีค่าเท่ากัน แต่ว่าตอนนั้นก็ประเทศไทยก็อยู่ในสภาพที่ วุ่นวายได้รับผลกระทบนะฮะมันก็มีส่วนหนึ่งก็คือ สังคมเริ่มจะรับรู้เรื่องข้างนอกมาเราส่งเด็กไปเรียนเมืองนอกตั้งแต่รัชกาลที่ห้านะ ไล่ไปเริ่มแต่พวกพระเจ้าลูกยาเธอทั้งหลายแล้วก็ไล่มาถึงคนธรรมดาด้วย ในจำนวนนั้นก็จะมีหลายคนกลับมารับราชการ แล้วก็พวกที่ไปเรียนเมืองนอกก็เป็นพวกหนึ่งที่ไปรับรู้เรื่องใหม่ๆมาเพราะฉะนั้นในตอนรัชกาลที่เจ็ดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงมากๆก็น่าที่จะข้ามไปไม่ ไม่ได้เลยก็คือ การเปลี่ยนแปลงการปกครองนะฮะอันนี้ก็มีผลต้องกลับไปพูดถึงกับมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะอีกเพราะว่าในหมวดของ ของ ครูหลวงประดิษฐ์เนี่ยนะฮะผมก็พูดกับอาจารย์สักกรินไว้เลยว่า ฉันคำนึงเนี่ยจะเป็นเพลงที่ ที่ ข้ามไม่ได้